วันนี้มีงานหลวงพ่อเพชรวัดท่าถนนที่อุตรดิตถ์นะคะ งานประจำปี มีวันที่ 9 ถึงวันที่ 13 นะคะ เดี๋ยวรอผู้ว่ามาเปิด มีลิเก น้องจอยบุตรศักดิ์พนม ที่วัดท่าถนนนะคะ บรรยากาศ นี่ก็หน้าโบสถ์หลวงพ่อเพชรนะคะ ลอตเตอรี่ ดอกไม้ธูปเทียน นะคะ ก็มีคนมา กราบไหว้ ชมข้างในนะคะ มาก็จะเป็น ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ อันนี้จะ ถวายสังฆทานนะคะ สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุ หลวงพ่อเพชรนะคะ เพื่อน สาธุสาธุ หลวงพ่อเพชรวัดท่าถนนนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ อันนี้ก็มีงานประจำปีนะคะ วันที่ 9 วันนี้วันแรกถึง 13 มีนานะคะ 2568
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ครับขณะนี้ท่านสิริวัฒน์บุภาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ประธานในพิธีได้กรุณาเกียรติเดินทางมาถึงณที่รับรองในขณะนี้แล้ว บัดนี้ ได้เวลาเจริญมนต์เพื่อเกิดความสิริมงคลในการเปิดงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อเพชรประจำปี 2568 ณ บัดนี้แล้ว ขอเชิญท่านสิริวัฒน์บุภาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขอเรียนเชิญครับ
ดูลิเกเหรอ
มันบอกว่าไม่ว่าง
มันก็อ้างว่าไม่ ปล่อยมัน
มันดูมันจะได้กินน้ำมันดูมันจะได้
เราไม่สนใจ เราไม่สนใจมันหรอก
มันดูมันจะได้กินน้ำ
เราจะไม่สนใจ
ดูไอ้ช่องก็บอกอะไรก็บอกว่า โจมจะชวนไปกินอะไรจะถึงปลากับมือเขานั่งนิ่งเนาะ ที่เราไปกินอาหารมันพูดแต่นิ่งเนาะ
อ่ะ
ที่เราไปกิน
มันก็ไม่ค่อยพูดหรอก
พูดเนาะป้าตำนี้ก็บอกไม่ค่อยพูด
มันไม่ค่อยพูด มันก็ไม่ค่อยพูด
ขนาดหยิบปลาให้น้องไม่เห็น
เออ
ไม่ค่อยพูด
เราก็ กูก็ไม่รู้ไง
อันดับต่อไป เรียนเชิญท่านประธานพิธีผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับได้ตั้งใจ นะครับบูชาพระไตรกราบพระกรรมฐานศีลพร้อมกันทุกท่าน อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเช มะ
สา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวาขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหาปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหาปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหา ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรม นี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปา นาติปาตาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณ
วันีนี้มีลิเก
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
น้องจอยนะคะ งานหลวงพ่อเพชร
กาเมสุมิชฌาจาราเว
วัดท่าถนน
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา
ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภาแฟมิลี่
เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามากำลังใจนะคะ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
นี่ตักบาตรพระประจำวันอยู่ตรงนี้นะคะ สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังเวโต หะเย
สา
สาธุ
ธุ วิปติปฏิภาหายัสสะปสัมป